สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผม วันนี้ช่างแหล่ปทุมจะพามาแก้ปัญหา ไอ้เจ้า Honda scoopy-i ครับผม ไฟโชว์ไม่หยุดครับ อ่า เวลาเราเปิดสวิตช์ก็ ไฟสีส้มจะโชว์กระพริบกระพริบอย่างเดียวนะครับผม ไม่หยุดครับ ผมก็ได้ มาดูชุดสายไฟไอ้พวกนี้นะครับผม ชุดสายไฟไอ้พวก เรือนลิ้นเร่งต่างๆนะครับผม อ่า มันชำรุดครับผม หรือปลั๊กข้างในครับ มัน ไม่ตรงจุดมันนะครับผม ผมก็เลยทำการสั่งซื้อ สายไฟชุดมือสองมานะครับผม ก็ พวกปลั๊กพวกนี้ ก็โอเคครับผม ใช้งานได้ ถ้าไปซื้อใหม่ก็ประมาณหกร้อยกว่าบาทครับ อันนี้ก็ผมซื้อมาประมาณ สองร้อยกว่าบาทครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองใส่กันครับผม ตัวนี้จะเป็นสายเกวัดความร้อนนะครับผม แล้วก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเกวัดน้ำมันเครื่องนะครับผม ถ้าไม่ใส่ก็ไฟโชว์เหมือนกันนะครับ จะอยู่ด้านใต้ แถวเสื้อสูบนะครับ ปลั๊กตัวใหญ่ครับผม เราก็ทำการเสียบปลั๊กไฟเข้าระบบต่างๆแล้วนะครับผม ถ้าพวกนี้ถ้าระบบ สายไฟมีปัญหาหรือว่า สายไฟชำรุด และไอ สัญญาณไฟเครื่องโชว์นะครับ พวกนี้จะสตาร์ทไม่ติดนะครับผมสตาร์ทติดยากนะครับ ถ้ากรณีเป็นแบบนี้ก็ ให้เราลองเปลี่ยนออกเลยนะครับทั้งชุดเลยนะครับผม เพื่อจะแก้ปัญหาพวกนี้ให้ จบสิ้นไปเลยนะครับผม ไม่ต้องมางมให้เสียเวลาปวดหัวนะครับผม เดี๋ยว เราก็ใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาลองสตาร์ทกันดูว่ามันจะติดหรือไม่ไฟจะโชว์อยู่หรือเปล่าครับ โอเคครับไฟดับปกติเดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่อง โอเคครับผมก็จบงานครับ ส่งงานลูกค้า ถ้ารถสำเร็จแล้วก็ลูกค้าก็พอใจครับผม และก็ราคาประหยัดด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับที่รับชม